สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการซี้ซอกแซกนะคะ รายการที่จะเป็นเพื่อนซี้พาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกันค่ะ พบกับดิฉันนะคะดุริยางค์คมขำค่ะทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP LIVE นะคะ และสามารถรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้นะคะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการซี้ซอกแซกนะคะในช่วงแรกกับซอกแซกพากินค่ะจะเปิดที่มาของขนมไหว้พระจันทร์กันนะคะเพื่อต้อนรับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ในวันที่ 29 กันยายนนี้ค่ะ ส่วนช่วงที่2นะคะกับซอกแซกพาเที่ยวค่ะจะชวนคุณผู้ฟังไปซอกแซกร้านขายขนมไหว้พระจันทร์นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีให้สั่งจองล่วงหน้ากันมากมายหลายร้านกันเลยค่ะ ร้านไหนดังนะคะและอร่อยกันบ้างวันนี้มีรวบรวมมาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังกันค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงซอกแซกพากินในวันนี้นะคะชวนคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักกับขนมไหว้พระจันทร์เมนูตงชิวในภาษาจีนกันค่ะ ในภาษาจีนนะคะจะหมายถึงกลางฤดูใบไม้ร่วงค่ะเป็นช่วงที่อากาศในเมืองจีนเริ่มเย็นลงนะคะพระจันทร์สวยที่สุดในรอบปีเป็นฤดูกาลเฉลิมฉลองของการเก็บเกี่ยวและเป็นค่ำคืนแห่งเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ ซึ่งจะมีขนมไหว้พระจันทร์นะคะเป็นเหมือน signature ของเทศกาลที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์นะคะไม่ได้มาพร้อมกับตำนานการสร้างชาติจีนหรือเทพนิยายเรื่องเทพธิดาฉางเอ๋อเหินสู่ดวงจันทร์เพียงเท่านั้นนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะขนมไหว้พระจันทร์ยังสร้างเศรษฐกิจช่วงกลางปีให้คึกคักโดยเฉพาะในประเทศไทยนะคะ หลายร้านอาหารหลายโรงแรมต่างแข่งกันออกแบบขนมไหว้พระจันทร์ให้เป็นไอเทมที่ต้องซื้อประจำเทศกาลกันเลยค่ะ และมีการแข่งขันกันนะคะตั้งแต่ดีไซน์เรื่องของแพ็กเกจรสชาติหรือแม้แต่แบรนด์กาแฟจากอเมริกาหรือร้านชาสัญชาติอังกฤษนะคะที่ไม่เกี่ยวข้องกับครัวจีนใดๆก็ยังต้องส่งขนมไหว้พระจันทร์ประจำฤดูกาลส่งประกวดกันเลยล่ะค่ะ หนึ่งในตำนานเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ จะเกี่ยวพันกับสตรีที่ชื่อฉางเอ๋อค่ะ ตามตำนานเล่าว่าในอดีตนะคะ บนท้องฟ้ามีพระอาทิตย์ถึง10ดวงค่ะ ทำให้โลกร้อนจนเป็นเพลิงนะคะ แต่ก็ได้นักแม่นธนูนามว่า โหจี้นะคะ ซึ่งยิงพระอาทิตย์ตกไป9ดวงด้วยธนูดอกเดียว เหลือพระอาทิตย์ดวงเดียวมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ โหอี้นะคะ กลายเป็นวีรบุรุษและเป็นพระราชาค่ะ แต่เขากลับกลายเป็นราชาที่โหดร้ายนะคะ ฆ่าฟันผู้คนตามอำเภอใจ ลุ่มหลงสุรานารี และเขาก็ไปขอยาอายุวัฒนะจากเจ้าแม่แห่งสวรรค์นะคะ แต่ราชินีฉางเอ๋อค่ะ มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนนะคะ เห็นว่าถ้าสามีของนางเป็นอมตะ บ้านเมืองคงประสบแต่ความเดือดร้อนไม่สิ้นสุด จึงแอบขโมยกินยาอายุวัฒนะนั้นเสียเองค่ะ เมื่อกินเข้าไปร่างของนางกลับเบาหวิวนะคะ และลอยสูงขึ้นจนไปถึงดวงจันทร์ บางตำนานก็กล่าวว่า แท้จริงแล้ว โหอี้นะคะ ไม่ได้เป็นพระราชาที่โหดร้ายค่ะ เมื่อเขาได้ยาอายุวัฒนะมาแล้วก็ไม่อยากจากฉางเอ๋อไปเป็นเซียนบนสวรรค์ จึงฝากยาเก็บไว้กับฉางเอ๋อนะคะ ต่อมาเกิดมีคนร้ายมาบังคับฉางเอ๋อให้มอบยาอายุวัฒนะนั้นให้ค่ะ ฉางเอ๋อก็ต้องกินยานั้นเข้าไปนะคะ ทำให้ลอยขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ห่างจากสามีอันเป็นที่รักค่ะ ภายหลังมานะคะ เธอก็เข้าฝันโหอี้ค่ะ ให้ทำขนมก้อนกลมเหมือนดวงจันทร์ในคืน 15 ค่ำเดือน 8 ตามปฏิทินจีนนะคะ เพื่อให้เธอได้มีโอกาสเหาะจากดวงจันทร์ลงมาพบเขาได้ในคืนนั้น และอีกมุมหนึ่งค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์จึงเป็นขนมของความรัก ความกลมเกลียวที่สื่อถึงการกลับมาพบกันพร้อมหน้าของครอบครัวค่ะ อีกตำนานนะคะ คุณผู้ฟังขนมไหว้พระจันทร์ที่ต่างออกไปนะคะ เป็นอีกตำนานที่ต่างกันคือ การใช้ขนมเป็นเครื่องมือทางการเมืองการต่อสู้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เริ่มต้นสมัยคริสตศตวรรษที่ 14 ในดินแดนที่ราบมองโกเลียนะคะ ซึ่งเป็นยุคที่ชาวมองโกเข้ามายึดครองแผ่นดินจีนค่ะ ชาวจีนทั้งหลายต่างพยายามต่อต้านขับไล่ชาวมองโกออกไปนะคะ โดยที่มีจูหยวนจางล่ะค่ะ และพรรคพวกเป็นผู้นำขบวนการต่อต้าน และเพื่อเป็นการเคลื่อนไหวอย่างลับๆนะคะ จูหยวนจางก็ได้ทำขนมไหว้พระจันทร์และสอดกระดาษ เขียนข้อความปลุกระดมให้ชาวจีนทุกชนเผ่า ลุกมาต่อต้านมองโกค่ะ กระดาษน้อยที่สอดไส้ในขนมไหว้พระจันทร์ระบุวันนัดหมายให้เหล่าพันธมิตร ผู้ร่วมอุดมการณ์เป็นชาวจีนผู้รักชาตินะคะ ออกมารวมตัวประท้วงขับไล่อย่างพร้อมเพรียงค่ะ การประท้วงครั้งนั้นนะคะ สามารถขับไล่กองทัพมองโกไปได้ค่ะ ก็ส่งผลให้จูหยวนจางนะคะ ผู้นำขบวนนักสู้ขนมไหว้พระจันทร์ ได้รับการสถาปนาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์หมิง และตั้งนานกิงเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรจีนค่ะ ส่งผลให้ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ มีความหมายมากกว่าเรื่องของการขอพรจากดวงจันทร์ และยังเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจนะคะ ให้ระลึกถึงการต่อต้านต่างชาติ ที่หวังมายึดครองแผ่นดินจีนค่ะ โดยสูตรดั้งเดิมนะคะ ของขนมไหว้พระจันทร์จะมี 3 ไส้ค่ะ ก็คือถั่ว งา และเม็ดบัวนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะ คุณผู้ฟังขนมไหว้พระจันทร์ถือได้ว่าเป็นขนมที่มีการพัฒนาและการแข่งขันที่สูงมากนะคะ แม้แต่คนที่ไม่ได้ตั้งโต๊ะไหว้พระจันทร์ก็ยังอดไม่ได้ที่จะซื้อค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มบริษัทนั้นนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์คือของขวัญสำหรับลูกค้าที่จะขาดไม่ได้ค่ะ และนั่นก็ทำให้ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ไม่ได้พัฒนาแค่รสชาติ แต่ยังต่อยอดไปถึงการออกแบบแพ็กเกจ จากกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาก็กลายมาเป็นคอลเลกชันสะสม บางแบรนด์ค่ะ ถึงขั้นร่วมงานกับศิลปินดังนะคะ ออกแบบกล่อง Limited Edition กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับความคลึกครื้นของวงการขนมไหว้พระจันทร์ในไทยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 2532 ค่ะ เมื่อภัตตาคารอาหารจีนเก่าแก่อย่างแชงกรีล่านะคะ ได้สร้างสถิติค่ะ ทำขนมไหว้พระจันทร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 เมตรค่ะ โดยเริ่มกระบวนการทำตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ จนเสร็จตอนรุ่งเช้าวันที่ 1 กันยายน ซึ่งต้องใช้เวลาทิ้งไว้ถึง 2 วันค่ะ จึงจะสามารถอบขนมจนแห้งและเริ่มตัดแบ่งขาย 10,000 ชิ้นในราคาชิ้นละ 88 บาทในตอนนั้นนะคะ ซึ่งรายได้จากการขายมอบก็ได้มอบให้กับมูลนิธิสายใจไทยค่ะ และอีกแบรนด์นะคะที่เป็นขนมไหว้พระจันทร์ในตำนานที่สร้างความต่างให้กับวงการขนมไหว้พระจันทร์ในไทยนะคะ ก็คือ The Peninsula ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์โรงแรมจากเกาะฮ่องกงนะคะ ผู้คิดค้นสูตรขนมไหว้พระจันทร์ไส้คัสตาร์ดไข่แดงค่ะ เป็นต้นตำรับเจ้าแรกของเกาะนะคะ คิดค้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2529 ค่ะ ณ ห้องอาหารระดับดาวมิชลินนะคะ สปริงมูค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างขนมไหว้พระจันทร์แบบโบราณกับเทคนิคการครัวเบเกอรี่ของตะวันตกนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือขนมไหว้พระจันทร์เนื้อนิ่มหอมหวานคัสตาร์ดค่ะ ซึ่งสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการขนมไหว้พระจันทร์ต้นตำรับในยุคนั้นกันเลยค่ะ ซึ่งในไทยนะคะ ก็หลังจากนั้นค่ะ The Peninsula Bangkok นะคะ พิกัดประเทศไทยก็เริ่มเปิดขายขนมไหว้พระจันทร์ไส้คัสตาร์ดไข่แดงในปีพุทธศักราช 2543 นะคะ กระทั่งในปีพุทธศักราช 2562 ค่ะ The Peninsula Bangkok นะคะ ก็ขายขนมไหว้พระจันทร์ไส้คัสตาร์ดไข่แดงไปแล้วกว่า 4 ล้านชิ้นค่ะ และในปีนั้นก็มีการจับมือกับศิลปินไทยนะคะ ออกแบบกล่องขนมที่ลงทุนไปถึงสร้างระบบ AR ดึงตำนานของฉางเอ๋อให้กลับมามีชีวิตในรูปแบบ digital art กันอีกครั้งเลยล่ะค่ะ และนี่คือที่มานะคะของขนมไหว้พระจันทร์รวมไปถึงตำนานหลากหลายนะคะ ของขนมไหว้พระจันทร์กันค่ะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ จากสารคดีไร้ .com ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกับซอกแซกพาเที่ยวนะคะ แม้ว่าวันไหว้พระจันทร์จะเป็นเทศกาลตามความเชื่อของคนจีนค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ คนไทยเราก็นิยมทำพิธีไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บ้านไหนครอบครัวใครที่ต้องการไหว้ขอพรพระจันทร์ในเทศกาลดังกล่าว ก็จะต้องเตรียมตัวหาซื้อของไหว้พระจันทร์กันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะมีร้านขายขนมไหว้พระจันทร์มากมายเลยนะคะ ที่เปิดให้สั่งจองล่วงหน้า จะมีร้านไหนดังและอร่อยกันบ้างนะคะ วันนี้มีบางส่วนมาแนะนำคุณผู้ฟังกันค่ะ เริ่มกันที่ร้านแรกนะคะสำหรับเคียวโรเอ็นคาเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่สไตล์ของหวานของญี่ปุ่นนะคะ ต้นตำรับของหวานชาเขียว อูจิมัทฉะนะคะ เจ้าแรกในเมืองไทยค่ะ ในปี 2023 นี้นะคะ ก็กลับมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่กันอีกครั้งค่ะ ด้วยการเปิดตัวเซตขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ที่ร่วม collaboration กับสุดยอดเชฟ all star นะคะ นำทีมโดยเชฟเดชคิวคาชาค่ะ ซึ่งจับมือกับ 4 เชฟมิชลินจาก 4 ร้านอาหารชื่อดังนะคะ ที่ได้ทำขนมไหว้พระจันทร์ออกมา 4 รสชาติ 4 สัญชาติ ในแบบฉบับของไทย จีน ญี่ปุ่น และเยอรมันค่ะ โดยขนมไหว้พระจันทร์แต่ละรสชาตินะคะ จะได้แรงบันดาลใจจากขนมที่ขึ้นชื่อของทั้ง 4 ประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็Black Forest ค่ะ ซึ่งเป็นเค้กประจำชาติของเยอรมนีนะคะ ชาไทยค่ะ หรือว่าไทยทีนะคะ ซึ่งดัดแปลงเครื่องดื่มมาจากเมนูยอดฮิตของคนไทยค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ ปั้นขลิบไส้ปลาผสมถั่วแดงค่ะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากปั้นขลิบนะคะ ขนมไทยโบราณที่ขึ้นชื่อค่ะ รสชาติหวานๆเค็มๆด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะมาในแพ็กเกจกล่องสีแดงมงคลนะคะ ที่ มีเป็นสีแดงมงคลทรงลิ้นชัก4ชั้นค่ะ ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านหน้าต่างโปร่งแสงค่ะ แสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของทั้ง4ประเทศนะคะ คุณผู้ฟังลองเข้าไปดู รูปภาพนะคะ แล้วก็หน้าตาของขนมไหว้พระจันทร์รวมไปถึงรายละเอียดทาง Facebook ของเคียวโรเอ็นกันได้ค่ะ ส่วนร้านที่2นะคะ แต้เล่าจิ้นเสงค่ะ เป็นร้านระดับตำนานกว่า 100 ปีเลยนะคะ ที่ มีรสชาติของขนมมงคลของจีนดั้งเดิมแท้ๆค่ะ มีการเลือกสรรวัตถุดิบคุณภาพดีนะคะ ผ่านขั้นตอนการทำแบบต้นตำรับค่ะ จนกลายเป็นที่ชื่นชอบของคนกินนะคะ เรียกได้ว่าถ้ามีงานมงคลของจีนก็ต้องมาซื้อขนมของฝากหรือของไหว้ต่างๆที่ร้านนี้ค่ะ รวมไปถึงเป็นของดีในย่านตลาดน้อยด้วยนะคะ ซึ่งที่จะแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นขนมไหว้พระจันทร์แป้งด้านนอกสีเหลืองทองสวยเลยล่ะค่ะ ไส้ด้านในนะคะ อัดแน่นเต็มคำหวานหอมค่ะ เป็นไส้ไข่เค็ม ไข่แดงเค็มชิ้นโตนะคะ มีให้เลือก 3 รสชาติค่ะ มีไส้โง่ยิงนะคะ ที่ไม่ได้มีแค่ถั่วและธัญพืช 5 ชนิด แต่เพิ่มให้ถึง 7 อย่างค่ะ แล้วมีไส้ทุเรียนนะคะ แค่ตัดแบ่งก็กลิ่นหอมฟุ้งกันเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงไส้ลูกบัวค่ะ ที่จะมีเฉพาะในเทศกาลไหว้พระจันทร์เท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่ารสชาติระดับตำนานกันเลยล่ะค่ะ ส่วนร้านที่ 3 ค่ะ คือขนมไหว้พระจันทร์สูตรโบราณเจ้าเก่าตลาด เจ้าเก่าบางลำพูนะคะ ซึ่ง มียอดจองท่วมท้นมากนะคะสำหรับช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ เปิดออเดอร์ไม่นานคิวก็ยาวเป็นหางว่าวกันเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังอยากกินขนมของไหว้ในย่านบางลำพูนะคะ ก็อย่าลืมมาสั่งร้านนี้กันเลยนะคะ เป็นสูตรต้นตำรับที่ได้รับความนิยมมานานกว่า 60 ปีค่ะ ชิ้นใหญ่ไส้แน่นจัดเต็มทุกชิ้นค่ะ มีให้เลือกนะคะ ทั้งทุเรียนค่ะ เม็ดบัวนะคะ งาดำ แล้วยังมีไข่หรือมีทั้งแบบที่มีไข่และไม่มีไข่ด้วยนะคะ มีขายทั้งแบบชิ้นและจัดลงกล่องค่ะ รวมมิตรแบบนั้นเลยก็ได้นะคะ สีไส้ใน1กล่องค่ะ แพ็กเกจสวยงามจะซื้อไปไหว้หรือว่าทานเองก็ จะต้องถูกใจกันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ส่วนร้านที่4นะคะ คือกอกใจค่ะ ของภัตตาคารก๊กจีเหล่านะคะ เป็นร้านอาหารจีนเจ้าดังย่านถนนเจริญรัตน์ค่ะ เป็นการส่งต่อสูตรอาหารกวางตุ้งแท้ดั้งเดิมมาถึง2รุ่นเลยนะคะ เปิดขายมายาวนานกว่า 70 ปีค่ะ หนึ่งในความภาคภูมิใจของร้านก็คือขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ที่สืบสานรสชาติแบบดั้งเดิมมานานกว่า 80 ปีค่ะ แป้งบางนะคะ ไส้แน่นๆเลยค่ะ มีทั้งไส้ทุเรียนหมอนทองที่เป็นเจ้าแรกของไทยด้วยนะคะ ไส้ลูกบัวขาว ไส้ชาเขียวค่ะ มีทั้งแบบไข่เดี่ยวและไม่มีไข่นะคะ ทุกไส้รสชาติกลมกล่อมค่ะ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็แพ็กเกจกล่องสวยหรูดูดีค่ะ เหมาะกับการซื้อเป็นของฝากให้ญาติผู้ใหญ่หรือทานกันในครอบครัวช่วงเทศกาล นี้ก็ได้นะคะ ส่วนร้านถัดไปค่ะเป็นร้านขนมเปี๊ยะค่ะ ง่วนฮาเซ้งนะคะเป็นเจ้าเก่าสะพานเหลืองค่ะเป็นร้านขายขนมที่ มีให้เลือกทั้งขนมไหว้พระจันทร์ขนมเปี๊ยะและขนมในงานมงคลนะคะรวมไปถึงงานบวงสรวงงานศาลเจ้าต่างๆค่ะ เนื้อแป้งของขนมไหว้พระจันทร์ของร้านนี้ก็จะนุ่มเนียนนะคะแล้วก็ มีให้เลือกสีไส้เช่นเดียวกันค่ะมีทั้งไส้ทุเรียนหมอนทองนะคะไส้ลูกบัวกวนค่ะไส้งาดำค่ะรวมไปถึงไส้โง่ยิงนะคะซึ่งไส้เยอะรสชาติหวานกลมกล่อมกันเลยล่ะค่ะชอบไส้ไหนก็เลือกกันได้นะคะ ร้านถัดไปค่ะขนมบ้านโกไข่นะคะเป็นร้านของฝากชื่อดังทางใต้ค่ะโด่งดังในเรื่องของรสชาตินะคะคุณภาพและราคาไม่แพงค่ะ ก็ปัจจุบันเป็นที่นิยมและมีสาขาไปทั่วประเทศแล้วนะคะเมนูเด็ดที่มีขายตลอดทั้งปีก็ต้องเป็นขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนไข่เค็มค่ะ ตัวแป้งด้านนอกสีเหลืองทองนะคะเนื้อบางไส้ทุเรียนหอมหวานแน่นๆเลยล่ะค่ะและไข่แดงเค็มก็ชิ้นโตรสชาติกลมกล่อมนะคะ อีกหนึ่งร้านค่ะคุณผู้ฟังที่จะแนะนำนะคะก็คือภัตตาคารกิเลนค่ะเป็นภัตตาคารอาหารจีนกวางตุ้งต้นตำรับที่เลื่องชื่อนะคะโด่งดังด้วยรสชาติเป็นเอกลักษณ์ค่ะและต้อนรับเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะก็คือมีขนมไหว้พระจันทร์ รสเลิศเลยนะคะตามสูตรต้นตำรับจีนโบราณที่สืบทอดมานานกว่า30ปีค่ะ มีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โง่ยิงแฮมค่ะรวมไปถึงไส้ที่ขายดียอดฮิตที่สุดทุกปีก็คือไส้ลูกบัวไส้งาดำไส้ทุเรียนและไส้ชาเขียวนะคะอยากชิมอยากลองไส้อะไรก็สั่งแบบ pre-order หรือว่าติดต่อสั่งกับทางร้านโดยตรงได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ7ร้านนะคะที่มีขนมไหว้พระจันทร์ที่เลื่องชื่อค่ะ ฟังดูแล้วนะคะแต่ละร้านก็น่าทานกันไปคนละแบบเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากทนไม่ไหวค่ะคุณผู้ฟังรีบไปสั่งจองขนมไหว้พระจันทร์กันไว้ได้เลยนะคะหรือถ้าจะสั่งจองเพื่อนำมาไหว้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จัดไว้นะคะสำหรับการไหว้ขอพรจากพระจันทร์ในเทศกาลมงคลที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 29 กันยายนนี้ค่ะต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้จากกระปุก .com ค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะรายการซี้ซอกแซกรายการที่จะเป็นเพื่อนซี้พาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ นะคะก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังนะคะอัปเดตเรื่องราวกันได้ใหม่ค่ะเป็นประจำทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ หรือรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะ คุณผู้ฟังอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้นะคะ วันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ